หวัดดีจ้า มื้อนี้อันอย่าถืออย่าซ่ากันเด้อจ้าเด้อ อันโทรหากันว่าซั่น อันคู่หูคู่ห้าคิดฮอดกันว่าซั่น <laughs> โทรหากันอยู่ในบ่อนจ้า ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ามื้อนี้
ครัวจ้า
เออ อันผู้หนึ่งอยู่ในครัว ผู้หนึ่งอยู่ในบ่อน แล้วโทรหากันว่าซั่นจ้า อันว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับชีวิตว่าซั่น <laughs> จั่งสิรวยว่าซั่นว่าหั่นนะ อันมื้อนี้เพิ่นไปดาวน์โทรศัพท์มาใหม่แล้วเด้อจ้า โทรศัพท์มาใหม่แล้ว คันคนปึกนี่ก็สิคือเก่าจ้า คันคนปึก
โดนกูหมดทุกอย่าง
คันคนปึกนี่ก็สิมันสิไอโฟน 18 มันก็บ่มีความหมายดอก คันคนปึกนะ
พูดมาก็ถึกใจ
อยากหัวเนาะ
เราโง่เนาะ
เออ
โอ้ย เราโง่ เราก็ยอมรับว่าเราโง่
เออ เออ เออ
โอ้ย
โง่ก็ค่อยๆ เรียนไปหมอเอ้ย ค่อยๆ เรียนไป บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่อันในอันนั่นดอก
พ่อทั้งแม่ดอกแม่
เออ แม่น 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 อันย้านท่านผู้ชมคิดฮอดยายทองอิ่มจ้า ก็เลยอันโทรหากัน
แม่ทองอิ่มก็ยังอยู่ในกระเซิงกระเซิงอยู่ในนี่เลย โอ้ย กำลังไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่กลับบ้าน
<laughs> ไปดาวน์โทรศัพท์ใหม่ผู้เดียวจ้า มื้อนี้ใจขนาดเลย ใจขนาดเลย
โดนพระเทศน์ไปรอบนึง
ผัวสิบ่เว้านำอยู่ 3 มื้อจ้า ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อย่างมาบอกผัว ผัวบ่เว้านำอยู่ 3 มื้อที่ <laughs> จักสิ ต้องหาแนวอ่อยเด้อหมอเอ้ย ต้องหาแนวอ่อย
จะเล่าผิดเนาะ
เออ
แกบอกว่า จะไปซื้ออะไร ทำไมไม่ถามฉัน ไม่ปรึกษาฉัน
เออ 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 เออ
โทรศัพท์ของฉัน ฉันจะใช้ของฉัน ทำไมฉันต้องปรึกษาคุณ
เออ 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 เออ
แล้วทำไมไม่เห็นแล้วเมื่อกี้กูต้องตายเร็วแน่นอน
<laughs> ผัวว่าน่ะ เฮ็ดหยัง
ผัวก็บอกว่ากูจะตายเร็วแน่นอน
ผัวว่าสิตายเร็วๆ นี้พะนะว่า เว้าหยังก็บ่บอกว่าติว่า โอ้ย อยากหัวเนาะ
แล้วแกก็ว่าอย่างนั้น เราก็ตกใจ เอ้า ทำไมคุณว่าอย่างนั้น ก็พวกเธอคุยแต่ภาษาไทย
เออ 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 แล้วว่าแล้วปวดหัวนำภาษาไทยว่าซั่นจ้า อันฝรั่งนั่นน่ะ เอาเป็นหยังคือเอาเมียไทยบัดนี้ให้ถามแหน่
เราถามมาหลายครั้งแล้ว ไม่ตอบเรา
เป็นหยังคือจั่งอันเอาแต่เมียไทยบัดทีนี้
ไอเราก็บ้าอยู่นี่แหละทีนี้ เอ้า
เออ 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 เออ
คนบ้าเนาะ จะตี
โอ้ย โทรหากันจ้า อันคิดฮอดกันโทรหากัน เออ โทรหากันก็เลยอันนั้น สีใดโทรศัพท์นั่นน่ะเอาให้ท่านผู้ชมมึงดูสีแดงบ่
สีแดงนี่ละสีแดงนี่
เออบัดนี้นี่คันสิไปเขียนคิ้วเขียนตาอิหยังก็อย่าค้างหม้อไว้เด้ออย่าค้างหม้อเนี่ยไว้ผัวสิบ่ได้กินข้าว
บอกข้าหม้อเนื้อดอกค่ะเนี่ยดูเอาบอลเนี่ย นี่แหละไปถอย
<laughs> พุ่นน่ะเพิ่นถอยมาแล้วจ้าไอโฟน บาดนี้ล่ะบัดสิงามจ้าบัดสิงามบัดนี้บ่หาแต่แต่งหน้ายาก
ตามใจแฟนคลับขนาดไหนนี่แหละผัวแค่ใหญ่เลยค่ะเนี่ย
<laughs> ผัว
โอ้ยผู้ใดสิว่าแม่ท้องอิ่มบ้าก็บ้าเลยนะ เราผิดเนาะอะไรก็ไปเถียงอะไรเขาได้
<laughs> เออบ่ต้องไปเถียงเขาดอก
ก็หัวเราะอย่างเดียว
เออบ่ต้องเถียงดอก
โอ้ย
โอ้ยยายโสก็เว้าอยู่ในบ่อนนะจ้ะมื้อนี้อันอยู่ในอัน <laughs> บ่อนนอนคุยกัน ยายโสกำลังสิเข้าบ่อนนอนเพิ่นโทรมายายโสก็เลยบ่ออกจากบ่อนเลยจ้ะเอาธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ
ธรรมชาตินี่แหละนี่แหละ
<laughs> ธรรมชาติก็ธรรมชาติโพดติ
โอ้ย
เออ
นี่แหละดอกหญ้ากำลังปง
ดอกหญ้ากำลังโป่ง เอาเดี๋ยว อันโตคือว่ากระเทียมอีหยังก็มันเกิดอยู่ไสก็ทางบ้านโตติอยู่ไสก็
อีหยัง
กระเทียมป่าอีหยังก็ทางกระเทียม
กระเทียมป่า ที่สวนสาธารณะนั่นแหละมันขึ้น
เอาตำรวจสิบ่จับเฮาติอีหมอ ไปเก็บแบบใดสวนสาธารณะอะนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ไส
มันไม่ได้เยอะมันเป็นขยุมหนึ่ง มันจะเป็นแบบคล้ายๆกระเทียมต้นไอ้กระเทียมขาวบ้านเรา
เออ อืม
ใบมันคือกันแบบนั้นแหละ
จะพาอันเฮาไปเก็บกระเทียมอยู่นำสวนสาธารณะเก็บผักเก็บหยังนี่เขาสงวนเนาะจ้ะเนาะ
บอไม่ใช่หรอกนะไม่ใช่หรอก
ตำรวจจับปฏิไปขังอยู่นั่นผัวปฏิบ่ไปไทยเอาได้บาทที่นี่พากูเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเด้บัดที่นี่
บออันนั้นไม่ใช่ไม่เยอะเราไปเก็บไม่ได้
บ่ เออ บัดสิไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปใครเก็บไม่ได้หรอกมันอยู่ติดโรงเรียนด้วย
เขาสิว่าเฮ้ยเขาสิว่าข้อหาหยังข้อหาไปเอาอัน <laughs> ลกกระเทียมอยู่ <laughs> ลกกระเทียมอยู่สวนสาธารณะเมืองนอกเขาจับได้เฮ้ย
ไม่ ไม่ใช่เราไปเห็นอันนี้มันไม่ใช่ทางเราเดินไปนี่แหละมันติดกับโรงเรียนดอกินไง
เออ
มันไม่เยอะหรอกโสแต่นี่มันไม่เยอะ
เออ
มันนิดเดียวเองแต่ที่เยอะ นู่นไปทางนู้นแต่มันเราก็มองไม่ชัดหรอกถ้าคนไม่สังเกตจริงๆมันหลงกระยะหญ้า
เออเออเออ เออ
ไอ้ข้างหลังสนะไอ้ อีซุกี้เห็นไหม
อืมอืมอืม
ตรงนั้นนะหลายเติบอยู่
ติเอาไปมาคั่นส้มบ่เฮ้ยเอามาไปหาลกมาคั่นส้มบ่คันมันแต่ว่าเยอะ
มันบ่ได้หลายปานนั้นดอกสู
เอาเฮ็ดมาเฮ็ด
มันลงกับต้นงาไอ้ต้นกระเทียมน้อยๆนะ
เอาหญ้าแม่นหมู่นั่นละเอาหญ้าหมู่นั่นละมาตื้มกันไป
ดอก
<laughs> คันใส่กันเหมือนรถ <laughs> กระเทียมหน่อยเฮาก็คั่นหญ้าหมู่นั่นละใส่น้ำ <laughs> เว้าม่วนนะจ๊ะ เว้าม่วนกันไปย่านนั้น
เราไม่รู้จักได้ขนาดนั้นนะต้องไปเรียนรู้กับยูทูบเบอร์รุ่นพี่นะ
ต้องรู้
ที่เขาสอนเก็บผักเก็บยาน่ะนะ
เอ
เราต้องเรียนรู้กับพวกเขา
อ เฮ้ยไปเข้ากลุ่มนั่นน่ะกลุ่มที่เฮาว่านั่นน่ะกลุ่มที่เฮาเว้ามื้อนั่นน่ะ อันมันสิมีกลุ่มอันเพิ่นสิมีตั้งกลุ่มอันอิหยังก็ผักป่าและผลไม้นั่นน่ะเฮาไปอ่านเบิ่งนี่ ผักอันใดกินได้บ่กินได้นี่เพิ่นเจ๋งๆตัวเพิ่นตั้งชื่อให้เบิดเลย
เออโอ้ยแต่เขารู้จักหมดนั่นแหละเราก็ถึงบอกว่าเราค่อยไปถามพวกเขาถ้าเราไม่รู้เราก็ค่อยกดแล้วเราก็จะถามอันนี้กินได้ปะจ้า
เออ <laughs> อันนี้กินได้บ่จ้า
ถ้าเราไม่รู้นะเราก็ต้องถามเขา
อันนั้นแหมผักอันนั้นแหมจังใดจังว่าอันนั้นใบม่นๆแหมจ้าใบม่นๆนั่นแหม อันจังใดจังว่าผักลืมผัวพุ่นน่ะจักแม่นผู้ใดพาตั้ง แซ่บหลายพุ่นน่ะกินกับป่นผักลืมผัวพุ่นน่ะ
เขารู้จักผักกินหมด
อืม
เขาน่ะรู้จักผักกินหมดแล้วไม่น่าผัวเราก็บอกว่าเขาทำไมพวกเขาเก็บแต่หญ้าไม่กินแท้
โอ้ยเอาแฟนเฮาโทรมาเดี๋ยวเฮาโทรกลับเด้อหมออันงุ้มแต่โทรศัพท์พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กินว่าซั่นยายท้องจ่อยบัดนี้ล่ะจ้า อัน
บ่เห็นสิทะเลาะกันน้ำผัวน้ำขากันแม่ผัว
สิฆ่ากันกับผัวกับพ้องกันจ้า ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กิน <laughs> อยากนำแต่โทรศัพท์
ก็บ่เห็นตอนนี้แกก็กุ้มแล้วก็บอกว่าจะตายไวกันจนรุ่นนี้
<laughs> ตายอีหยังจังสิมาสิตายไวโพดไวโพดแต่ มีประกันให้บ่ <laughs> มีหยังให้บ่
อย่าบอกเด้อ
เออ
อย่าบอกเด้อเมื่อวานเฮาก็ช่วงนี้เฮาทะเลาะกันตลอดเลยกับพ่อใหญ่แม่
เออเป็นหยังคือทะเลาะกันอันว่าเล่นโทรศัพท์นั่นนะ มึงดู
ทีนี้เมื่อวานเฮากลับมาบ้านเฮาก็ได้รับจดหมายอีกเนาะไอ้ของเฮาจ่ายภาษีเพิ่มอีก
อืม เออเออเออ
เฮาจ่ายภาษี บ่แม่นเงินเฮาหมดบัญชีแล้วบ่เฮาก็ต้องไปเช็คดูเงินในบัญชีเฮาอีกนะ
เออจ่ายภาษีเพิ่มนี่แหละจ้าอันทำงานนั่นคันนั้น คันเขาหักภาษีหน่อยเนาะลางเที่ยเฮาก็ได้จ่ายเพิ่มเนาะจ้ะอยู่เมืองนอกนะ
เฮาจ่ายเกือบ5,000 โคตรมันโคตร
เออแต่ว่ายายโสได้คืนจ้ะ ยายโสได้ภาษีคืนอันเพราะว่าบริษัทที่ยายโสทำงานนี่เขาหักหลายก็เลยได้คืนจ้ะ อันช่วงเขาหักหน่อยๆนี่ คันบริษัทใดเขาหักหน่อยๆนี่เฮาได้จ่ายคืนเด้เฮ้ย
จ่ายคืนตัว
อืม
เฮาเฮ็ดงานน้อย
บัดนี้เต็กกันกับผัวอีก
ได้เสียภาษีน้อย
เต็กกันกับผัวอีกบ่
ได้เสียภาษีน้อยเฮาก็ต้องจ่ายภาษีย้อนกลับ
ฮะ ซ้ำบ่หนำใจภาษีคืนแล้วบาดนี้ไม่ไปออกโทรศัพท์ใหม่อีกบาดที่นี่ ผัวก็เลยบอกว่ากูสิตายไวๆนี่แล้วว่าซั่น <laughs> เฮ็ด <laughs> อู้ย เลือดใน
เดี๋ยวเราจะดูของเรากันนะเรายังไม่ได้ดูเลยที่อยากคิด
เออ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 
ยังไม่ดูหรอก
อัน บาดที่นี่อันแต่พาเฮ็ดอันโทรศัพท์มานี่แล้วบ่มีฮอดเวลาสิเว้ากันแม่นบ่กับผัวน่ะ
ผัวฟังบ่ฮู้เรื่องผัวปวดหัว
<laughs>
เพิ่นว่าเฮาว่าแต่ภาษาไทย
เวลาอัด YouTube ก็เว้าแต่ภาษาลาวภาษาอันนี้ภาษาไทยมันสิไปรู้เรื่องจั่งใดเนาะฝรั่งแหมเว้าเป็นตาเงิดแท้
ก็บ่เห็นบ่เพิ่นมานั่งดูบ่ดีกูสิตายไปกับรุ่นนี้
<laughs> กูสิตายไวๆนี่แหละสู่อัด YouTube เว้าแต่ภาษาลาวบ่นะ ผัวยายท้องว่า <laughs> แต่ภาษา
เมียบ่มีเวลาสิเว้าภาษาเพิ่นนำเพิ่น
สิมาเว้าภาษาเซเว่นจั่งใดออก YouTube เขาสิฟังรู้เรื่องเตต้าน <laughs> ดีเป็นหยังมันไปซื้อเขาวเขากินได้น่ะอยู่เมืองนอกกันนะมันขึ้นค่ามันขึ้นรถบัสเว้ารู้ภาษาเขาก็ดีเป็นหยังสิแม่เว้าออก YouTube จั่งใด
บ่เฮาว่า เข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยากให้เฮาเก่งภาษาให้เฮาเว้าเป็นภาษาเพิ่นให้คล่อง
<laughs>
ทุกคนเขาก็ว่า
เครียดให้เมียว่าเมียเว้าภาษาลาวออก YouTube เจ้าของฟังบ่รู้เรื่อง มันบ่แม่นความผิดของเฮา โอ้ยว่าผัวยังเฒ่าเท่าใดยังน้อยใจไว้เนาะ <laughs> เหมือนแนวสิเว้าแล้วแม่นว่ากูสิตายอยู่ไวๆนี่แหละว่าติ
เออเฮาก็เลยถาม
<laughs>
เฮาก็เลยถาม เป็นหยังเจ้าให้ฉันเว้าแต่ภาษาสเวนแท้เป็นหยังเจ้าคือบ่เว้าภาษาฉันแน่
กูก็ วางซี่มาเฮ้ย
เงียบ
อันข่อยเว้าแต่
ก็ตอบบ่ได้
บ่อันสิให้เฮาเว้าภาษาเซเว่นจังไดเฮาก็อยากเว้าภาษาเฮาเฮาก็มีความกดดันตัวแต่หม้องเฮ็ดงานก็เว้าแต่ภาษาอันสวีเดนแม่นบ่ โอ
อีหลี้
ย เฮาก็มีความกดดันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เว้าแต่ภาษาสวีเดนอะไรก็เลยเฮาก็อยากอ่านปลดปล่อยเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ เธอว่าคือฉันบอก
เออ
คนประเทศนี่เนาะกดดันเฮาดีดีแหม
<laughs> กดดันเฮา โอ้ยสีมืดๆสีมืดๆในจักหน่อยเด้อจ้ะเด้ออันอยู่ในบอนจ้ะอันโทรคุยกันก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเห็นบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ
กดดัน ดีดี
<laughs> อยากให้พี่ให้น้องเห็นบรรยากาศธรรมชาติ <laughs> ระบายจ้ะระบาย อันผัวก็บ่เข้าใจจ้ะ
เอามาโชว์นะเอามาโชว์นะ
จ้า อันโซ่ยายทองมึงเนี่ยอันผัวก็บ่เข้าใจจ้าอัน แต่หมู่เฮากดดันอยู่หม้องเฮ็ดงานก็บ่แฮงแล้วอันเว้าภาษาสวีเดนนั่นน่ะยังสิมาให้อันหมู่เฮาเว้าภาษาสวีเดนออก YouTube อีกอยู่ ก็ยังว่าเฮาอยากปลดปล่อยแม่นบ่
เออ
<laughs>
ขอปล่อยพี่บ้านแน่ทอง
ปล่อยผีจักมือจักหยังในสันตัวเนาะเวลาเป็นเวลาเนี่ยโอ้ย เอาซ้ำนี่ล่ะจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะเว้ากันม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่ะจ้ะ จ้าสวัสดีจ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า